แล้วก็สวัสดีคนดูด้วยแล้วกันนะครับนะ ก็ขอโทษที่หายไปนานเลยนะครับนะ วันนี้ก็กลับมาแล้วนะ วันนี้อยู่ในแมป Anime Defender นะครับนะ เป็นแมปอนิเมะที่กำลังฮิตฮอตอยู่เลยตอนนี้นะ ผม วันนี้ผมจะมาทำอะไรนั่นหรอ วันนี้ผมจะมารีวิวฟรีเลน buff buff ก็ประมาณนี้เลยนะ สอง buff ไปดูก่อนนะว่ามัน buff อะไร ผมสุ่มได้มานะครับนะ ไม่กล้ารีด้วย กลัวเกลือ แต่ว่าก็ไม่มีที่สุ่มแล้ว เป็น ดูก่อนนะว่ามันเป็น buff อะไรบ้าง บุเอ่อก็เป็น buff ระยะ สองจุดห้า นะ จริงๆผมอยากได้ อยากได้อันเนี้ย ไม่กล้านี้ก็ได้ แต่ว่ามันได้แค่นี้ก็รีวิวแค่นี้นะครับนะ แต่ว่าผมยังไม่ได้เอาไป อีโว นะ คลิป เดี๋ยวขอรีวิวแบบว่ายังไม่ อีโว นะครับนะ ว่ามันจะเจ๋งขนาดไหน มา เดี๋ยวผมวาง ขอวางตัวเงินก่อนแล้วกัน ด่านเมื่อกี้ไม่อย่างยากเลย เดี๋ยววางบูมากกันนะ โอเค นี่มาว่า ว่าแล้ว อืม มีเสียงไหมเอ่ย มีเสียง skill ไหม เดี๋ยวผมขอเลื่อน อ๋อทำไมมันไม่เลื่อนลงไปวะ โอเค วางให้หมดก่อนนะ เดี๋ยวผมขอจะปิด auto skip ไว้ก่อน ลงเลย โอเค มีเสียง skill ด้วยนะ อืม ถือว่า ถือว่าดีนะครับนะ เป็นดี เป็นเกมที่ดีได้เลย อ่ะ เอาขั้นที่สองก็ damage ก็อยู่ที่แปดร้อยนะ ก็ใช่แหละ damage มันดูน้อยๆเพราะว่ายังไม่ อีโว นะ โอเค ขั้นที่สามก็ damage หนึ่งพันเจ็ดร้อย ขั้นที่สี่นะครับนะ โอเคขั้นที่สี่ มันเหมือนจะเปลี่ยนท่าหรือเปล่าอ๋อเปลี่ยนท่าตั้งแต่ skill ที่สาม รีบไปดูเลยว่าท่ามันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวขอขายให้ดูใหม่ละกัน ผมลืมไม่ดู skill นะเดี๋ยว โอเคได้อัพ เขาจะเริ่มเปลี่ยน skill แล้วนะนี่ กด แต่ว่า damage พันเจ็ดก็จริงแต่ว่าตีนานโคตร ไม่อยากดูวินาทีในการโจมตีของมันเลยมันนาน มันนานมากเลย อ่ะอัพ เนี่ยตีโคตรนาน แต่ว่า skill เปลี่ยนนะ อัพขั้นต่อไปก็ skill เปลี่ยนเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวผม skip เลย อัพ อ่า ขั้นต่อไปเขาจะเป็น เอ โอ อี นะครับนะ เป็น เอ โอ อี แต่ว่า แลกกับการที่ cooldown โคตรนาน เดี๋ยวผมว่าผมปิด ไม่ปิดดีกว่า เดี๋ยวผม skip ไป เดี๋ยวเราอัพอีกขั้นเลย damage ของเขาก็จะอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อย นะครับนะ วินาทีในการโจมตีก็ สิบสาม วิ ก็ยังนานเหมือนเดิมนะ สามจุดสี่ อ๋อแต่เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ ปิดเอฟเฟกต์ก่อนนะ รู้แล้วแหละว่ามันมีเอฟเฟกต์แต่ว่า เดี๋ยวโน้ตบุ๊กระเบิดนะครับนะ โน้ตบุ๊กยิ่งไม่ค่อยดีอยู่ <laughs> เสียงไมค์ผมอาจจะแตกๆนะเพื่อนๆ ผมไม่รู้ว่า มดมันไปทำอะไรกับ ข้างในตัวเครื่องหรือเปล่านะครับนะ เพราะว่ามัน เข้าไปเต็มเลยนะครับนะ คือแบบว่ามันเข้าไปปุ๊บ หลังจากวันนั้นลำโพงผมก็แตกเลย แล้วก็เสียงไมค์ผมอาจจะแตกด้วยแล้วกันนะครับนะ โอเค เดี๋ยวผม นอกเรื่องมานานละเดี๋ยว skill มันน่าจะยัง skill น่าจะยังไม่เปลี่ยนนะ เพราะว่ามันยังเป็น เอ โอ อี อยู่ อ่า เดี๋ยวผมอัพอีก เฮ้ย skill เปลี่ยนอีกแล้ว ขั้นที่เก้า อัปเกรดขั้นเก้า ก็ skill เปลี่ยน การโจมตีก็จะน้อยลงด้วย ผมว่า เอ โอ อี มันก็มีข้อเสียอยู่นะ เออ มีข้อเสียอยู่ อ่า เดี๋ยวผมอัพไป อ่า ตอนนี้เขาก็จะเปลี่ยนเป็น ไอ้เนี่ย Circle นะ ผมว่าเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ขั้นสุดท้ายแล้วมั้ง อย่าเดี๋ยวลืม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 ให้ดูเอฟเฟกต์ แล้วก็ปิดไปปิดมาแป๊บนึงนะครับนะ เพราะว่ากลัวแหละ ไม่ใช่อะไรเนาะ โอเค มีเอฟเฟกต์ยัง ยัง โอเค อ๋อ เอฟเฟกต์เขาจะเป็นไฟเนาะ อุ้ย ทำไมเอฟเฟกต์เกมนี้มันสวยจังเลยวะ โอ้ย จะได้อยู่นะ ดูเหมือนว่าอัพขั้นต่อไปมันจะเป็นขั้นสุดท้ายหรือเปล่า ต้องมาดูนะครับนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขออัพ บูมาให้ทันก่อน โอเค เฮ้ย ยังไม่ขั้นสุดท้ายอีก โอ้โห แต่ว่าเขาจะโจมตี โจมตีแบบว่า เอ้ย เขาจะเปลี่ยนการโจมตีหรือเปล่า เออ ต้องมาดู พูดผิดก็ขออภัยด้วยแล้วกัน <laughs> ตอนนี้พูดผิดบ่อยเกิน โอ้โห มีตัว ตัวเลือดสองชั้น อ๋อ เดี๋ยวผมสกิปเลย โอเค โอ้ นานจังวะ นานจัง นานจัง ต้องสกิปอีกทีหนึ่ง โอเค เดี๋ยวผมอัพ อ่า damage ของเขาก็จะสุดแล้วนะครับนะฟรีเลน แต่ผมไม่รู้ว่าผมเก่งไหมนะ แต่ว่าถ้าเป็นสุคุนะผมจะ ผมจะบอก บอกได้นะว่ามันเก่ง แต่ว่าผมจะไม่รีวิวแล้วกัน ไปรีวิวคลิปหน้านะ แต่สุคุนะมันเก่งแน่ๆแหละ เก่ง เก่งแบบเมตาเลยนะ แต่ฟรีเลนไม่รู้อ่ะ อืม ผมต้องลองเล่นดูไปก่อนนะ ต้องลองเล่นไปสักพักถึงจะรู้ว่ามันเก่งไม่เก่งนะ โอเค ก็ ก็ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกัน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับนะ ผมขอปิดคลิปไว้หน่อยแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะ คลิปรีวิวนะครับนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย